มาดูที่ดักกุ้งครับผมนะพี่น้อง มีสองรูปแบบครับผม รูปแบบแรกเราก็ใส่ขวดนะ เป็นเหยื่อนะ เอาออกใส่ขวดนะ อันที่สองนี่ครับพี่น้อง เป็นพะแยงครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาไปใส่ครับผม เดี๋ยวจะเติมเหยื่อนะฮะ ผมใส่ไม่เยอะ แค่ 30 หลังครับพี่น้อง เนี่ย 30 หลังเองครับผม พอแต่ได้ก้อยอยู่ครับผมนะ หาอยู่หากินคือเก่าครับผมนะ ที่ดักกุ้งครับผมนะ เนี่ย นี่ครับรูปแบบในการใส่เหยื่อ ใส่มันตรงรูนะ กุ้งมันสิเข้าดีครับผมนะ อยู่ช่องนี้ครับ ช่องเนี่ย เข้าไปมันก็สิอยู่ข้างล่างครับผม ยกขึ้นก็อยู่ข้างล่างกุ้งนะ ใส่ให้มันตรงฮูครับผม เนี่ย ใส่ให้มันตรงฮูตัวนี้นะ ง่ายๆครับผม อันนี้ก็ เนี่ย ใส่มันตรงฮู เสร็จแล้วมันสิระเหยลง ระหว่างกุ้งมันหอมๆ มันก็แล่นเข้าเลยครับ นะ เนี่ย ความสูงครับผม ส่วนมากเขาจะใส่ประมาณนี้แหละ บางคนก็ถิ่มลงนี่เลยครับผม แต่ว่าคันเฮาใส่บ่ถึงดิน ปลาซิวมันสิแล่นเข้าข้างล่างครับ มันก็สิบ่เข้าฮูครับ คันห้อยจั่งซี้ครับ มันสิเข้าฮูครับ เนี่ย มันสิเข้าตามฮูเลยนะ แต่ว่าเหยื่อเฮาก็ผสมน้ำนำได้ครับ คันเราผสมน้ำมันสิลอย ลอยขึ้นจั่งซี้ <laughs> ปลาซิวมันสิขึ้นเทิงครับผม <laughs> ปลาซิวมันสิขึ้นเทิง กุ้งสิขึ้นเทิงครับ มันสิบ่เข้าฮูครับ ถ่วงน้ำหนัก เอาหินครับ เอาหินก็ได้ ถ่วงน้ำหนักสักก้อนสองก้อน ให้มันหนักครับ เสร็จแล้วมันสิแล่นเข้าฮูเลยครับผม กุ้งสิแล่นเข้าฮูนะ โอเคนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมนะ ในการวิธีการผูกเหยื่อนะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางครับผมนะ โอเคนะครับ ขอบคุณหลายที่รับชมคลิปนะครับผมนะ ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวสิไปใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ โอเคเนาะพี่น้องครับผม